อันนี้ก็เป็นดนตรีส่ง ลูกค้าส่งเสียงมา เนาะ อ่ะทักทายสบายดีเนาะทักทายสบายดีพี่น้องเมื่อสุขุมคนทั้งในและต่างประเทศ วันนี้ก็อยู่บ้านอยู่เพื่อนคือเก่าบ่ได้ไปทางไหนพี่น้อง ก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานคือเก่าเนาะ ว่างจากซ่อมมอไซค์ ก็มาเฮ็ดดนตรีไว้ให้ลูกค้าเขาเนาะ มาเบิ่งกันดนตรีเขาเฮ็ดแต่ว่าก็สิให้พากย์หมดบ่ได้เนาะฟังเพลงหมดบ่ได้เพราะว่ามัน อาจจะผิดทางเจ้าของเพลงเพิ่นพี่น้อง มาเบิ่งกันที่ค่อยใช้เนาะ อันนี้ก็เป็นดนตรีส่ง ลูกค้าส่งเสียงมา เนาะ ลูกค้าส่งเสียงมาก็มาเฮ็ดดนตรี อันนี้ก็เป็น กลองกรุ๊ป เอเจนต์วันเนาะ ค่อยใส่ sample เข้าไปแล้ว ค่อย save กลองเป็น pattern กลองค่อย save ไว้เนาะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น Kontakt 8เป็น Kontakt 8เนาะ ส่วนเสียงก็แม่นเราค่อยไปโหลดเอาใน YouTube เนาะมีช่องอาจารย์ที่ค่อยติดตามเพิ่นเนาะเพิ่นแจกเอามาแจกเขาก็ใช้เสียง sample ของเพิ่นนี้ แล้วก็ส่วนนี้ก็แม่นเป็นเสียงร้อง ของนักร้องเขาส่งมาเนาะส่งมาไกลเฮ็ดไกลเพลง ตัวนี้เบส ข้อยก็สิใช้ ดาวน์โหลดในอัน นั้นเนาะ ดาวน์โหลดใน YouTube หรือว่า Google เนาะที่ว่า ตัวนี้จะเป็นตัวเขาแจกพี่น้อง อันนี้ก็เบสที่ค่อยใช้ แล้วก็เป็น Apple Guitar SE เนาะตัวนี้แม่นค่อยได้ซื้อพี่น้อง ตัวนี้ค่อยได้ซื้อ Apple Guitar เป็นตัวนี้ค่อยใช้เนาะ เป็นตัวนี้ กีตาร์ของค่อยก็มีเนาะแต่ว่าหนึ่งมามันก็ ค่อยเล่นกีตาร์บ่เก่งพี่น้อง เล่นกีตาร์ยังบ่เก่งโซโล่ยังบ่ได้เนาะค่อยก็ได้ใช้ตัวนี้ ใช้ตัวนี้แทนแล้วก็ ส่วนโซโล่ค่อยก็สิใช้คีย์บอร์ด เนาะใช้คีย์บอร์ด PSR 770ส่วนตัวนี้ซื้อมาใช้ยังบ่คล่อง เป็น M-Wave เป็น M-Wave ตัวนี้ใช้ยังบ่ทันคล่องเนาะแล้วก็ยังบ่เข้าใจเรื่องการใช้งานมันก็ยังติดขัด ເປັນ M-Wave 25 คีເນາະ ຕົວນີ້ນີ້ ຂ້ອຍຍັງໃຊ້ບໍ່ຄ່ອງ ກໍເລີຍໃຊ້ຕົວນີ້ແທນ ໃຊ້ຕົວນີ້ແທນເນາະ. ອັນນີ້ກໍເປັນ Apple Guitar SE ເນາະ ແລ້ວກໍມີຕົວໜຶ່ງ ມັນມີຢູ່ສາມຢ່າງເນາະ ທີ່ຂ້ອຍຊື້ມາ ກໍຖືວ່າໝົດໄປຫຼາຍລ້ານເຕີບເນາະ ໝົດໄປຫຼາຍແສນຫຼາຍລ້ານເຕີບ ເປັນເງິນກີບເນາະ. ສ່ວນກີຕາໂປ່ງ ກີຕາໂປ່ງຂ້ອຍໃຊ້ ກໍຊິມີຕົວນີ້ເນາະ ກີຕາໂປ່ງ ຕົວນີ້ຕົວຂ້ອຍໃຊ້. ອັນນີ້ຂ້ອຍໄວ້ຫຼິ້ນເພງສະຕິງເນາະ ເພງສະຕິງ ເພງຊ້າ ຂ້ອຍໃຊ້ຕົວນີ້. ສ່ວນເປັນເພງບ້ານນາ ເພງລາວກໍແມ່ນວ່າ ຂ້ອຍໃຊ້ກີຕາ Apple SE ຕົວນີ້ເນາະ. ເອົາມາຟັງຄ່າວໆເບິ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ ມັນເປັນແນວໃດ.
ເປັນເຂີຍສູງ ຕ້ອງຢູ່ຢ່າງຜູ້ລີ້ໄພ ເຮັດດີປານໃດ.
ກໍຊິປະມານນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່າຊ່ວງນີ້ກໍບໍ່ໄດ້ອອກ ບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ອອກຊົນນະບົດເນາະ ກໍຊິມີວົນວຽນຢູ່ນີ້ເນາະ ວົນວຽນຫາເງິນຫາທອງຢູ່ບ້ານນີ້ແຫຼະ. ເພາະວ່າໜຶ່ງມາເຮົາໄປຫຼາຍ ມັນຄ່າໃຊ້ຈ່າຍຫຼາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຊ່ວງນີ້ມັນຫາເງິນກັນຍາກ ຕົກມາປີໃໝ່ກໍຍັງຄືເກົ່າຢູ່ ຊີວິດຍັງຫາເງິນຍາກຄືເກົ່າ. ຈັ່ງໃດກໍຝາກພີ່ຝາກນ້ອງເນາະ ແຕ່ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນທີ່ວ່າເຄີຍຊັບພອດມາກໍຢ່າປະຢ່າຖິ້ມກັນເນາະພີ່ນ້ອງ. ຊ່ວງນີ້ກໍວິວກໍຢາກຕົກຫຼາຍ ເພາະວ່າປ່ຽນແນວທາງ ຫຼືວ່າຄອນເທັນໃໝ່. ຂອບຄຸນຂອບໃຈເດີ ໝົດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ບາຍບາຍ.